จบสูงถามอะไรตอบได้
ได้ครับ
ทุกหลังรู้จัก
รู้จัก
มั่นใจ
มั่นใจ
ถามภาษาอังกฤษตอบได้ไหม
ได้
สีเหลือง
ชวนพระ
สีเหลืองจีวรพระได้ไงอ่ะ
เอาไม่รู้เกิดมาเมื่อเห็นพระใส่สีชมพูสิ
ไม่ได้ถามว่าพระใส่จีวรสีอะไรถามว่าสีเหลืองภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษ
อธิบายให้ฝรั่งเข้าใจสิครับ
ในฝรั่ง
หนูเนี่ย
ตะขบยังใหญ่กว่ามึงอีก สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
เขียวเสวย มีอกร่องหนองแซงมีมะม่วงแก้ว
ไม่ได้ถามพันธุ์มะม่วง
มะม่วงฟ้าลัน
ถามว่ามะม่วงภาษาไทยแล้วตอบภาษาอังกฤษ
อ้าวไม่บอกอ่ะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Yellow
แน่มะม่วงอะไร yellow
ม่วงสุก
ใช่ไงโคตรฉลาดเลยมะม่วงสุก
มันจะสุกจะดิบก็เรื่องของมันถามแค่มะม่วง
ลุงไม่บอกอ่ะเหิบเหิบเลื่อมหาม
เอาแค่หามก็พอไม่เหิมอีกแล้ว
หรือหัวแดง
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มันต้องอย่างงั้นสีเหลือง
Mango
สีเหลืองอะไร mango
สับสนแล้วสับสนแล้ว
แล้วควายสุกแล้ว
อย่าเหลืองบ่อยสิหนูไม่ชอบสีเหลืองชอบสีแดง
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
นี่มันอยู่พจนานุกรมเล่มไหนวะ
คนจีนเหรอ
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้ อันนี้ประสบการณ์2 ขวบเขามีฟันนี่เลยเลือดติ้งติ้งติ้งเลย
อันนี้แหละเขาถึงได้เรียกว่าเด็กอัจฉริยะ
อัจฉริยะพ่องเด็กอัจฉริยะ
เด็กอัจฉริยะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้
เสื้อเชิ้ต
Arrow
เสื้อชั้นใน
ยังวาโก
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
มีด
อีโต้
เสื้อเชิ้ต
Arrow
เสื้อชั้นใน
ยังวาโก
ตกใจ
โอ้โห
โอ้มันเก่ง
มันจะขนาดนั้นภาษาอังกฤษ
เอาจริงๆทุกอย่างรู้ได้หมด
ยอมรับจริงๆได้หมด
ได้หมด
ร้องเพลง
ได้หมดเลย
อีแซวเพลงฉ่อยลำตรงลำตัด เป็นเปล่า มั่นใจนะ แน่นะ ไม่เชื่อหรอก ไหนลองลองดิ อะไรอีกอะ
มีแต่แฮ่อยู่นั่นแหละ
ลองได้
จริงเปล่า
เอางี้ดีกว่า
ทำไม
เอาไง
ความสามารถเนี่ยเราต้องเจาะกันเป็นตัวตัวกันไปเลย
ได้มา
ใครมีความสามารถดีกว่า
จัดแถวเลยทั้งนั้นจัดแถว
คือใครมีความสามารถเก่งที่สุดในคณะ
ได้เลี้ยงตัว เลี้ยงตัวเลี้ยงตัว
กำกึ่นแล้วก็จุนเดียวใหญ่ตื่นถุงแนบไก่เอ็นไก่และเพียงเฉาท้องตามี เฮ้ยแล้วถ่านกูอยู่ไหนวะ
หาถาดไม่เจอเขาแล้ว
โอ้พลาด
อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้ทดสอบเกี่ยวกับความรู้ รู้จักไหม คุณช่วยเป็นกรรมการให้ผมคนหนึ่ง
ได้
แล้วคุณอีกคนหนึ่งช่วยเป็นกรรมการให้ผม จะแถว
จะแถวเรียบร้อย
รู้จักสัตว์ไหม
รู้จัก
สัตว์ที่มีชีวิต
ครับผม
อยากจะทราบ ช้างคืออะไร
ช้างเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เก่งมากช้างอาศัยที่ไหน
ศาลพระภูมิ
ช้างบ้านเตียงยืนศาลพระภูมิได้เหรอ
อ๋อช้างกระดาษไง
มันไม่ใช่ช้างไว้เจ้า
แหมช้างไว้จ้าหมด มือ
ช้างไว้เจ้าพอมึงอะ เรียกช้างไหว้เจ้า
ใช่
ภาษาไทยช้างไหว้เจ้า
ช้างไหว้เจ้าภาษาจีน
ช้างไหว้เจ้า
แล้วภาษา
ภาษาอีสานภาษาลาวสร้างไหว้เจ้า นี่ไม่รู้ลาวหรือ
ช้างไหว้เจ้า
ไม่รู้ลาวหรือไทยมันไม่ใช่ช้างไหว้เจ้าวัดซาน
ขำตาย
ช้างอาศัยที่ไหน
ในป่า
แค่นั้นแหละ ช้าง มีขนกี่เส้น
นับไม่ถ้วน
ช้างมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง
มีหูมีตามีจมูกแล้วมีหางหน่อยนึง
ช้างกินอะไรเป็นอาหาร
อ้อย
อะไรอ้อย
เอากินอ้อยไง
อ้อยอะไร
อ้อยไว้เจ้าอ่ะ
เด็กอัจฉริยะ
ม้าคืออะไร
ม้าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เก่งมากไอสัตว์เนี่ย ม้าอาศัยอยู่ที่ไหน
ม้าเสาร์อาทิตย์อยู่นางเลิง ธรรมดาอยู่ในคอก
ม้ามีขนกี่เส้น
นับไม่ถ้วน
ม้ามีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง
มีหูมีตามีจมูกแล้วก็มีหางหน่อยนึง
ยังครบอยู่ ม้ากินอะไรเป็นอาหาร
กินสร้อยกินแหวน
ไอ้ม้าจะไม่กินสร้อยกินแหวนนะ
กินนาฬิกากินบ้านกินรถ
ไม่มี ม้าเนี่ยไม่กินบ้านกินรถ
ม้านางเริง
ใช่ อาทิตย์ที่แล้วไอ้โก้ได้มา80
ทำไงถึงได้
มันไปแทง
แล้วแทงอะไร
อะไรเด็กนี่แทงได้เหรอ
ฝากเข้าไปก็แขกบอกมา
อ๋อฝาก
ก็ฝากเข้าไปโอ้ก่อนจะไปไอ้โก้ทำพิธีใหญ่เลย
มันทำพิธีอะไรอ่ะ
ไหว้เจ้าก่อน
มดคืออะไร
มดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เก่งมากไอสัตว์เนี่ย มดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ยอมรับ
มดอาศัยที่ไหน
แฟลตชั้น2ตองเอ
นั่นนี่มดเมียมึงเปล่า มดมีขนกี่เส้น
นับไม่ถ้วน
ไม่มีปัญญานับขนมดทำอะไรแดก
มันปิดไฟพี่ มาไม่ได้ครับ
มด มีขนกี่เส้น
4 เส้น
มดมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง
มีหูมีตามีจมูกแล้วก็มีหาง
มดที่ไหนมีหางอ่ะ
โอ้บ่มีหางมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มดอะไรมีมอเตอร์ไซค์
มดเอก
มดกินน้ำตาลเป็นอาหาร
Thank you เอ้ามันกลัว
โอ้ยไหวเจ้า
กลัวก็อำ
หมาคืออะไร
หมาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
โละโละ
เก่งมากไอสัตว์เนี่ยหมาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง หมาอาศัยที่ไหน
ใต้ถุน
หมามีขนกี่เส้นนับไม่ถ้วน หมามีรูปร่างลักษณะเป็นไงมีหูมีตามีจมูกมีปากและมีหางหน่อยนึงจำได้แล้ว
ก็อยากอาย
หมากินอะไรเป็นอาหาร
ขี้
ไม่เอาเป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาเพราะๆสิ เรากำลังจะคนกำลังเพ่งเล็งเราต้องพูดดีๆหมากินอะไรเป็นอาหาร
ขี้ไง
ไม่ได้
เอาแล้วหมาบ้านใครกินกาแฟล่ะ
ไม่ใช่หมากินสิ่งที่แกพูดมันถูกอยู่แล้วแต่นี่สถานที่อย่างนี้เราควรให้เกียรติแขกเขา หมากินอะไรเป็นอาหาร
อ๋อ อุจจาระ
ใช่
ดีมาก
เหลืองหน่อยนึง
จะต้องมีเหลืองมาทำไมอีกอะ
ลูกเกิดมาเมื่อเห็นขี้สีชมพูสิ
ตะกี้สีชมพูต้องกินมะวา
มาว่าพ่อ
กินมะหวัดค้า